สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอัปเดตแผนทองคำกันต่อนะครับประจำวันที่ 9 เดือนตุลาคมครับ 2567 นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวก็มาดูทิศทางกันนะครับว่าเมื่อวานเนี่ยราคาได้ทุบลงมาค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับกับเทรนเลยหรือเปล่านะครับแล้วก็แนวรับต่อไปครับจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะเดี๋ยวรับชมพร้อมกันในคลิปวิดีโอครับใครเข้ามารับชมแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่อง Mikeเทรดตามกราฟไปด้วยเลยกันนะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวพาทุกคนมาดูกราฟกันเลยดีกว่านะครับผมอันนี้ขออนุญาตลบแผนเดิมออกก่อนนะครับจริงเมื่อวานก็ให้แนวรับไว้ประมาณ 2612 นะราคาก็ลงมา test แล้วก็ดีดขึ้นไปที่ 2623 นะครับแล้วก็ เริ่มกดตัวลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับภาพรวมวันนี้ครับ time frame day นะครับผมก็ปิดเป็น bearish นะครับโดยมีการทำลายไส้ตรงนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็คือแนวไส้ประมาณช่วง 2625 นะครับก็เป็นการกดตัวลงมาอย่างรุนแรงนะครับผมจาก swing high บนสุดเนี่ยที่ 2653 นะครับคุณผู้ชมได้กดตัวลงมานะครับถึง swing low ต่ำสุดที่ 2604 นะรวมๆก็คือ 4,800 จุดนะครับ ระยะถ้าตีกลมๆก็ประมาณ 5,000 จุดเลยนะครับเหวี่ยงแรงมากครับผม แท่ง day ครับบอกอะไรเราบ้างครับก็ อันนี้เราจะเห็นว่ามีการเทขายลงมาค่อนข้างรุนแรงนะครับก็มองเป็นสัญญาณ bearish ได้นั่นเองนะครับวันนี้มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะกดตัวลงไปได้ต่อนะครับผมซึ่งแนวรับนะครับของ time frame day เนี่ยที่เป็นเขาเรียกว่า demand zone นะครับก็จะอยู่แถวแถวโซนบริเวณนี้นะครับซึ่งเป็น first test ด้วยนะยังไม่มีการลงมา test เลยนั่นเองนะครับก็มีแนวโน้มค่อนข้างสูงครับที่จะลงมา test นะครับผมก็จะอยู่ประมาณ 2570 นะครับอันนี้ถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญนะแต่ว่าก่อนจะถึงแนวตรงเนี้ยคือถ้าจะลงมาเนี่ยเขาต้องลงมาอีกประมาณร่วมๆ 5,000 จุดเลยนะครับซึ่งมองว่ามันก็ค่อนข้างแรงพอสมควรนะแต่ก่อนจะถึงแนวนี้นะครับในส่วนของ time frame day เนี่ยตรงนี้ก็จะมีเป็นแนวนี่ครับเรียกว่า demand zone ก่อนหน้านี้นะครับพร้อมกับเป็นโซน retest มาก่อนก็คือเคยเป็นจุดที่ราคาเนี่ยเป็นแนวต้านมาก่อนพอราคาทะลุไปแล้วปุ๊บใช่ไหมครับจุดนี้ก็จะมองเป็นแนวรับนั่นเองก็อาจจะลงมา test ตรงนี้ก่อนแล้วก็มีรอบเด้ง rebound ขึ้นไปนะครับผม อ่ะให้แนวรับแรกไว้ที่ประมาณ 2590 นะครับพูดง่ายๆคือหลุด 2,600 นั่นแหละถ้าดูจาก time frame day นะ แล้วก็ทีนี้ในส่วนของแนวต้านนะครับแนวต้านใช้เป็นกรอบด้านบนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณช่วง 2670 นะครับคุณผู้ชมแนวนี้ก็น่าสนใจเดี๋ยวขอไปดู lower time frame กันต่อนะครับวันนี้ยังให้น้ำหนักไปทางฝั่งลงนะ โอเค ใน time frame H4 นะครับ H4 ก็ได้มีการหลุดทะลุกรอบมานะตอนแรกเนี่ยที่เขาวิ่งใช่ไหมครับตอนแรกเรามองเป็นการวิ่งในกรอบสามเหลี่ยมนะครับที่มี swing low ที่ยกขึ้นนะแล้วก็มี swing High ที่ต่ำลงนะครับ แต่สังเกตดูว่าจังหวะ swing high ต่ำลงเนี่ยเขามีแรงขายมาโดยตลอดเลย แล้วก็ปลายไส้ด้านบนเนี่ยครับเห็นไหมครับ เวลาขึ้นไปทำ swing high เนี่ยส่วนใหญ่จะมักจะมีปลายไส้นะครับ อันนี้ก็ปลายไส้นะ H4 แล้วก็ล่าสุดเมื่อวานครับก็เกิดเป็นปลายไส้เหมือนกันนะที่ 2653 นะครับ แล้วก็ทุบลงมาค่อนข้างแรงมากๆนะครับ ตอนนี้ราคาเนี่ยได้ break down นะครับกรอบสวิงตรงนี้ลงมาไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในช่วงระหว่างตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าใน time frame H4 เนี่ยบริเวณ 2605 หรือว่า 26 อะไรพวกนี้นะครับ ไม่มี demand เลยนะครับ จะเป็นแบบ clean zone นะ แต่ถ้าเราย่อยเข้าไปดูใน M15 หรือว่า M30 H1 เนี่ย เราจะเห็น demand อยู่แถวๆโซนนี้นะครับ ก็ราคาก็เลยมีการ rebound กลับขึ้นมานะครับ test ประมาณ 24 นะ ก็เริ่มย่อมาแล้ว เริ่มย่อมาแล้ว อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูครับ ถ้าเกิดใน time frame H4 เนี่ย ถ้าเราจะรอ S ตามเทรนนะครับ เราไปรอหาจังหวะที่ประมาณเท่าไหร่ดี ซึ่งถ้ารอ 2670 เนี่ย วันนี้คิดว่าไม่น่าได้เข้าออเดอร์นะครับ อ่ะ โอเคครับ ใน time frame H4 นะครับ ขอขยับแนวต้านนะครับผมจาก 2624 เมื่อกี้ใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นแนวปลายไส้เดิมนะครับ ราคาก็มา test แล้วก็มีรอบย่อไปแล้วนะครับ เลยมองว่าถ้าราคากลับขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับ ก็น่าจะขึ้นมา test แถวแถวโซนบริเวณนี้นะครับ จะเป็นกรอบ trend กรอบ trend นะที่เขาหลุดไปนะครับ อาจจะขึ้นมาเพื่อ retest ก่อนนะครับ ผมก็ให้แนวต้านไว้ที่ 2635 นะครับ อันนี้เป็นแนวที่น่าสนใจนะ แล้วก็ถ้าพุ่งขึ้นไปต่ออีกนิดนึงนะครับ มันจะมีเป็น supply zone นะครับผมอยู่บริเวณกลางกรอบโซนนี้นะครับ ที่ 2642 หรือว่า 2644 ตรงนี้ 2643 ตรงนี้นะครับ ก็เป็นโซนที่น่า S ลงไปนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าหลุดทะลุ 2 โซนนี้ไปเลยก็คือเจอกันที่ 2670 ด้านบนนะครับ ก็มองว่าเป็นการกลับเข้ามาวิ่งในกรอบ แล้วก็โซนนี้ก็จะกลายเป็น fall break นะครับ เป็น swing low ที่ยกขึ้นนั่นเองนะถ้าราคาจะลงไปต่อเนี่ย ไม่ควรที่จะทะลุ 43 หรือว่า 44 ตรงนี้ขึ้นมานะครับ จะเป็น swing low ที่ต่ำลงนั่นเองนะครับ อ่ะก็มองภาพคร่าวๆประมาณนี้ครับผมในส่วนของแนวรับครับ ถ้าลงมาประมาณ 2590 เนี่ยเมื่อกี้ที่เราไปดูใน time frame day ใช่ไหมครับ ส่วนนี้จะเป็น retest ใช่ไหมเนี่ย ทีนี้ถ้าเราย่อยเข้ามาดูใน H4 เราจะเห็นว่า ส่วนนี้นอกจากจะเป็น retest แล้วเนี่ยครับ ก็ยังเป็น demand zone ที่ค่อนข้างสวยงามด้วยนะ ถ้าใครจะรอหาจังหวะ B ก็รอโซนนี้ครับ ต่ำกว่า 2590 มา น่าสะสม B นะครับผม 2,600 ยังมองว่าเป็นโซน FVG เฉยๆนะครับ เนี่ยแต่ว่ารออีกนิดนึงนะครับ มี FVG แล้ว โซนต่อไปมันมีเป็น demand zone เนี่ย ผมก็เลยให้น้ำหนักทาง demand zone กับ retest โซนนี้มากกว่านั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ถ้าทุบลงไปต่อนะครับ ถ้าทุบลงไปต่อก็เจอที่ 2570 นะครับ แต่ว่าถ้าเราเริ่มเข้า B ที่ 2590 เนี่ย เราอาจจะมี stop loss ที่ประมาณสัก 2582 ก็ได้สัก1,000จุดอะไรเงี้ย ถ้าหลุดโซนนี้มาก็ยอม SL ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปรอดูกันอีกทีที่ 2570 นะครับ กับแนวสุดท้ายที่ประมาณ 2556 นะครับ โซนด้านล่างโซนนี้ก็เป็น swing low กับ demand zone นะครับผม อ่ะโซน2โซนนี้ครับน่าสนใจนะสำหรับฝั่ง B นะครับภาพรวมครับตอนนี้ถ้าย่อยดูเลยนะครับมันก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นแหละนะครับเพียงแต่ว่าในการขึ้นเนี่ยปกติแล้วมันก็จะต้องมีรอบย่อบ้างนะครับรอบย่อบ้างอันนี้ทองก็ขึ้นมาโดยตลอดแทบที่จะไม่มีการย่อเลยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับฝั่งของตลาด bearish นะครับก็เริ่มมีแท่งแดงลงมาแล้วนั่นเองนะครับวันนี้ก็ลุ้นลงต่อนะเดี๋ยวรอดูว่าจะขึ้นมารับเราขึ้นรถหรือเปล่านะครับ2635กับ2643นะครับเป็นแนวต้านที่ น่าสนใจนะครับในวันนี้ อ่ะโอเคครับประมาณนี้อันนี้ก็เป็นภาพรวมในเชิงของเทคนิคนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวไปดูเชิงข่าวกันนิดนึงนะครับ โอเคสำหรับข่าววันนี้ครับไม่มีกล่องแดงอีกแล้วนะครับจะเป็นกล่องเหลืองกับกล่องส้มนะครับผมก็ชิลๆไปนะครับแต่ว่าในค่ำคืนนี้อ้าวนะครับคืนนี้ครับมี FOMC meeting ครับผม เพราะงั้น ก็เป็นไปได้นะที่ราคาจะกดตัวลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปขึ้นตอนตีหนึ่ง เพื่อนๆมองว่ายังไงบ้างครับยังไงพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็นอกจากจะมีตีหนึ่งแล้วนะครับผมก็วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้นะอันนี้เป็นข่าววันพรุ่งนี้ 19:30 น.ยังเป็น CPI อีกด้วยนะครับรอติดตามราคากันดูเลยนะครับหรือดีไม่ดีอาจจะแบบตีหนึ่งขึ้นมาเทสแถวโซนนี้แล้วก็ค่อยๆทุบลงไปแรงๆก็ได้เหมือนกัน นะครับ ยังไงลองไปวางแผนกันดูครับ โอเคครับประมาณนี้ครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมในเชิงของเทคนิคนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็หากใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มครับสามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้าร่วมกลุ่มได้ฟรีเลยแล้วก็หากใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่ม Signal นะครับรวมไปถึงคลาสเรียนต่างๆนะครับผมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่แอดมินได้เลยนะครับในการเรียนคลาสเรียนนะครับผมจะมีฟรีเป็นกลุ่ม Signal ตลอดชีพให้ด้วยนะครับเผื่อใครที่อยากที่จะอัปเดตความรู้นะครับได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ทั้งแนวทางการเทรดตลอดชีพเลยก็สอบถามที่แอดมินได้เลยนะครับค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับผม แล้วก็ช่วงท้ายนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับโบรกเกอร์ FBS นะครับผมโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือนะครับเปิดบริการมา 15 ปีแล้วนะครับส่วนตัวก็เทรดกับ FBS มา 10 ปีแล้วนะครับการฝากเงินถอนเงินค่อนข้างทำได้ไวมากๆนะครับแล้วก็กราฟค่อนข้างเสถียรแล้วนะครับผม อ่ะก็ฝาก FBS ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สุดท้ายครับขอให้วันนี้ครับเป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะครับพอร์ตฟ้ากำไรท่วมพอร์ตกันทุกท่านครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปเลยครับสวัสดีครับ